โหลครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักเดินทางนะครับ วันนี้นะครับเว็บไซต์จองตั๋วรถไฟ .com นะครับ ก็มี ระบบใหม่ที่จะมาแนะนำนะครับ คือท่านสามารถจองตั๋ว รถไฟใน ประเทศเวียดนามได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งรถไฟในเวียดนามนะครับ มี ให้บริการอยู่หลาย บริษัทนะครับ นอกจากการรถไฟของเวียดนามเองนะครับ อันนี้นะครับเป็นรถไฟในเวียดนามนะครับ ก็แบ่ง เส้นทางต่างๆ ก็มีรถไฟของเอกชนให้บริการด้วยนะครับ นอกจากรถไฟของรัฐบาลนะครับ ของรัฐบาลคือการรถไฟเวียดนามนะครับ ซึ่งเป็น รถไฟที่ประชาชนใช้กันมากที่สุดนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นประเภท รถไฟ ที่ให้บริการด้วยเอกชนนะครับ มีหลายเจ้านะครับที่ก็สามารถจองได้นะครับ เมื่อไปเวียดนามนะครับ สำหรับเส้นทางรถไฟของเวียดนามก็เป็นจาก ทางเหนือลงมาทางใต้นะครับ ก็ วิ่งยาวลงมาเลยนะครับ เรามาดูขั้นตอนการจองตั๋วรถไฟผ่าน เว็บไซต์นะครับ จองตั๋วรถไฟเวียดนามนะครับ จองตั๋วรถไฟนะครับ สำหรับเส้นทางของรถไฟในเวียดนามนะครับ ยกตัวอย่างจะจองจากฮานอยนะครับ พิมพ์ไปนะครับ ฮานอยนะครับ ก็เลือกไปครับ ฮานอย Railway Station นะครับ เลือก จะเลือกไปทางที่ดานังนะครับ ก็พิมพ์ไปดานังนะครับ ก็จะมีเครื่องให้เลือกนะครับดานัง Railway Station นะครับ จากนั้นก็เลือกวันเดินทางนะครับ ให้เลือกล่วงหน้าไปสักหน่อยนะครับ ก็เลือก ประมาณ 26 นะครับ จากนั้นก็เลือกนะครับคลิกปุ่มค้นหาครับ เป็นระบบการจองตั๋วรถไฟ ในเวียดนามที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดนะครับ จากเว็บเบาเรานะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆได้ใช้ทางนะครับ หากท่านมีโอกาสได้เดินทางไปยังเวียดนามนะครับ ก็เลือกใช้บริการได้ครับ มีรถไฟ ของบริษัท ขึ้นมา3เจ้านะครับ ให้เลือกจองนะครับ ในราคาที่แตกต่างกันนะครับ สำหรับผมจะยกตัวอย่างเที่ยวนี้ครับ เที่ยว 22 นาฬิกานะครับ คลิกเลือกไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ก็มีรายละเอียด ประเภทของ ตู้ที่เราจะเลือกนั่งนะครับ ก็ดูตัวอย่างได้ครับจากเงื่อนไขนะครับ ภาพตู้เป็นอย่างไรนะครับ คือตัวนี้นะครับ ตรงนี้ ครับก็กว้างหน่อยครับ ตรงนี้สี่ที่นะครับ ก็เลือกครับ เป็นภาพตู้ข้างในนะครับ จากนั้นยกตัวอย่างผมจะเลือกตัวนี้นะครับ Sleeper 4นะครับ ก็เลือกจองออนไลน์นะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการ ระบุ ผู้เดินทางนะครับ ก็พิมพ์ไปนะครับ พิมพ์ชื่อ หมายเลขพาสปอร์ตนะครับ ก็พิมพ์ไป จากนั้นก็จะมีระบบเลือกที่นั่งครับ จะเลือกนั่งตู้ไหนครับ ก็สามารถเลือกได้ทันทีนะครับ สีเทาคือมีการจองไว้แล้วนะครับ เราก็เลือกที่ยังเป็น เข้มๆอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะเลือกหมายเลข14นะครับ ตู้ที่8นะครับ หมายเลข14นะครับเตียงล่างนะครับ จากนั้นก็ให้ใส่รายละเอียดนะครับ เหมือนเดิมครับ ก็เป็นอีเมลนะครับ เช็คให้ถูกต้องนะครับ ให้พิมพ์เพราะว่าเราจะได้รับตั๋วผ่านทางอีเมลนะครับ ตั๋วรถไฟที่ได้รับ นะครับ ก็สามารถใช้ขึ้นรถไฟได้ทันทีนะครับ ของเวียดนามนะครับ ก็ให้คลิกนะครับ ไม่คลิกก็ได้ครับ ตรงนี้หากเราสร้างไว้แล้วนะครับ ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งนะครับ วันเดินทางให้ถูกต้องนะครับ หากท่านมีโอกาสได้ไปเวียดนามครับ ก็ แนะนำให้ใช้บริการนะครับ ผ่านเว็บนะครับ เป็นการจองตั๋วรถไฟล่วงหน้าครับ เลือกดำเนินการต่อนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการชำระเงินนะครับ ก็มีช่องทางการชำระเงินเพิ่มขึ้นมาครับ จากบัตรเครดิต แล้วก็มี American Express นะครับ แล้วก็ Alipay นะครับ ก็มีรายละเอียดการเดินทางครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับ ก็คลิกปุ่มยอมรับนะครับ หากต้องการจะจ่ายด้วย คลิปนี้จะยกตัวอย่างจ่ายด้วย บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็คลิป ชำระเงินนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการชำระเงินนะครับผ่าน ให้ข้างกรอกหมายเลขบัตรเครดิตไปนะครับ แล้วก็ ดำเนินการ กดปุ่ม Pay Now ได้ทันทีนะครับ หลังจากที่ท่านชำระเงินเสร็จนะครับ ก็ท่านจะได้รับตั๋วทางอีเมลนะครับ ตั๋วก็สามารถนำไป ขึ้นรถไฟได้ทันทีนะครับ ทุกเส้นทางนะครับ ก็เพียง เปิดตั๋วทางโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่ดูนะครับ ก็สามารถเดินทางได้ทันทีนะครับ ดูตัวอย่างตั๋วที่ท่านจะได้รับนะครับ เป็นตั๋วหน้าตาของตั๋วครับ ประมาณนี้ครับ ตั๋วรถไฟในเวียดนามนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ท่านใดที่เดินทางไปเที่ยวเวียดนามนะครับ และต้องการจะใช้บริการนั่งรถไฟนะครับ ก็สามารถเข้าเว็บ จองตั๋วรถไฟนะครับ .com นะครับ เพื่อจองตั๋วรถไฟเวียดนาม ล่วงหน้าได้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ